สันโวคู่ควงดาราสาวมาริสา มือปืน191แขนขับรถซ่าไม้ตีแขนหักชักปืนฆ่ากลางถนนชี้มือปืนชอปเปอร์ชักปืนยิงดิ้นคาถนนชนวนเหตุขับรถปาดหน้าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุมด่วนสั่งการให้สืบสวนโดยเร็วมือปืนเผยโฉมเข้ามอบตัวที่แท้เป็นตำรวจสังกัดหน่วย191สารภาพสิ้นไส้ถูกทำร้ายด้วยไม้เบสบอลบันดาลโทสะชักปืนยิงดิ้นก่อนเข้ามอบตัวในที่สุดคดีมือปืนยิงนายกรสุดขูรัชชวานเสียหนุ่มวัย 28 ปีหุ้นส่วนวีโวผับสถานบันเทิงชื่อดังย่านถนนเทียนร่วมมิตรเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครถึงแก่ความตายในระหว่างที่พาดาราสาวมาริสาหรือแหม่มสำริดสุขไปส่งบ้านจนเกิดเรื่องวิวาทเพราะเรื่องขับรถปาดหน้ากันจนถึงขั้นยิงกันตายเหตุการณ์นี้เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 14 มิถุนายน 2540 ร้อยตำรวจโทชวริตเงินฉลาดร้อยเวรสน.วังทองหลางกรุงเทพมหานครได้รับแจ้งเหตุมีการยิงกันตายกลางสะพานข้ามคลองประชาอุทิศแขวงวังทองหลางเขตบางกะปิจึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทวรวิทย์ไวยถนอมสัตย์สารวัตรสอบสวนร้อยตำรวจเอกพิษณุพ่วงพร้อมรองสารวัตรสอบสวนมูลนิธิร่วมกตัญญูพบศพนายกรสุดขูรัชชวานอายุ 28 ปีหรือเกียงอยู่บ้านเลขที่ 872/1 หมู่ 12 แขวงบางนาเขตพระโขนงสภาพศพสวมกางเกงยีนเสื้อยืดสีดำกลางหน้าอกติดโลโก้ฮาร์เลย์เดวิสันนอนคว่ำหน้าตายจมกองเลือดบนสะพานดังกล่าวพบบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด.357 ที่กลางหน้าอก1นัดกระสุนฝังในในตัวมีเงินสด 93,000 บาทเช็คเงินสดธนาคาร 4 ฉบับเซ็นชื่อไว้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้กรอกจำนวนเงินบัตรสมาชิกฮาร์เลย์เดวิสันและยังพบบัตรเครดิตการ์ดของธนาคารกสิกรไทย 1 แผ่นข้างศพพบไม้เบสบอลสีดำยาวประมาณ1 เมตร 50 เซนติเมตรตกอยู่พร้อมกับหมวกแก๊ปสีแดง 1 ใบห่างออกไปประมาณ 5 เมตรพบรถเก๋งซูบารุรุ่นมีเพรสซ่าสีขาวทะเบียน 4 สฤษี 9959 กรุงเทพมหานครจอดติดเครื่องอยู่ภายในรถพบนางสาวมาริสาอายุ 18 ปีดาราสาวสวยและเป็นนางแบบชื่อดังนั่งร้องไห้เสียขวัญอยู่ภายในรถจากการสอบสวนนายสมศักดิ์ทับแก้วอายุ 35 ปีผู้จัดการและดูแลโต๊ะสนุกเกอร์วีโวได้เปิดเผยว่าผู้ตายเป็นหุ้นส่วนเจ้าของวีโวผับกับนายสราวุธประสิทธิ์สำอางอายุ 28 ปี ตั้งอยู่ที่ถนนเทียนร่วมมิตรตรงข้ามกับโรงแรมปินอินให้การว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้พาเพื่อนๆ 5-6 คนมาดื่มเหล้ากันที่ผับพร้อมด้วยนางแบบสาวจนผับเลิกก็ได้เข้าไปนั่งดื่มกินกันต่อที่สนุกเกอร์ระหว่างที่ดื่มกินได้เกิดการเขม่นกับแก๊งชอปเปอร์กลุ่มหนึ่งขณะที่ผู้ตายออกรถกลับบ้านได้มีหนึ่งในจำนวนนั้นขับรถติดตามไปจึงเกิดการปาดหน้ากันขึ้นจนมาถึงที่เกิดเหตุรถชอปเปอร์ก็มาจอดรออยู่กลางสะพานโดยผู้ตายได้จอดรถแล้วถือไม้เบสบอลติดมือลงมาด้วยขณะกำลังเดินเข้าหาแก๊งชอปเปอร์ก็ถูกยิงเผาขนหนึ่งนัดจนล้มลงจากนั้นชายขี่ชอปเปอร์ก็ขับรถหลบหนีคดีดังกล่าวได้คลี่คลายอย่างรวดเร็วโดยเมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 16 มิถุนายนพลตำรวจตรีวชิระทองวิเศษผู้บังคับการปราบปรามพันตำรวจเอกทวีพรนามเสถียรพันตำรวจเอกธีรศักดิ์กลิ่นพงษาพันตำรวจโทชัยวัฒน์เกตวรชัยนำตัว10ตำรวจตรีอนนท์ยิ้มประเสริฐอายุ 27 ปีสังกัดกองร้อยที่ 1 กองกำกับการอารักขาและรักษาความปลอดภัยกองบังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาลมาแถลงข่าวในคดีสังหารนายกรสุดโดยที่10ตำรวจตรีอนนท์มีบาดแผลที่แขนซ้ายช่วงหัวไหล่ถึงข้อศอกพันด้วยผ้าก๊อซ10ตำรวจตรีอนนท์ยิ้มประเสริฐได้ให้การกับตำรวจสอบสวนว่าในขณะที่ตนได้ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงแยกเหม่งจ๋ายแล้วเลี้ยวขวาขับชิดเลนซ้ายไปเรื่อยๆแต่ก็มาตกใจเมื่อมีรถเก๋งสีขาวมาเบรกที่ท้ายรถเสียงดังสนั่นแต่ก็ยังขับมาเรื่อยๆปรากฏว่าผู้ตายได้ชะลอความเร็วและก็ได้ขับแซงตนจึงได้หันไปมองหน้าผู้ตายไม่คิดว่าจะไปสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ตายตนได้เร่งเครื่องรถพุ่งออกไปพอถึงคอสะพานข้ามคลองลาดพร้าวที่เกิดเหตุตนจึงต้องเปลี่ยนมาขับเลนกลางเพราะไม่เช่นนั้นต้องตกสะพานตายแน่ๆแต่ผู้ตายกลับแล่นปาดหน้าตนจึงต้องเบรกกระทันหันตรงคอสะพานคนขับชี้หน้าพร้อมทั้งจอดรถลงไปพร้อมไม้เบสบอลตนจึงร้องบอกออกไปว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอะไรให้ค่อยคุยกันแต่ผู้ตายไม่ฟังเสียงใช้ไม้เบสบอลตีกระหน่ำจนตนตกจากรถจักรยานยนต์แม้ว่าจะร้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดเวลาผู้ตายก็ไม่ฟังตามตีจนล้มลุกคลุกคลานถึงกับยกมือไหว้ก็ไม่ได้ผลในช่วงวินาทีนั้นตนได้ชักปืนยิงสวนออกไปหนึ่งนัดไม่คาดว่าจะโดนส่วนสำคัญจนถึงกับชีวิตแต่เจตนาจริงแล้วต้องการจะยิงขู่เท่านั้น10ตำรวจตรีได้เล่าถึงเหตุการณ์ต่อไปว่าตนแต่งกายนอกเครื่องแบบเสื้อเชิ้ตแขนยาวตามหมากรุกกางเกงยีนสีน้ำเงินและไม่เคยรู้จักกับผู้ตายมาก่อนเลย ในคืนเกิดเหตุตนได้ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวย่านถนนรัชดาภิเษกหลังจากก่อเหตุได้ขับรถหลบหนีกลับบ้านในซอยลาดพร้าว101เช้าตรู่ก็ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติพอกลับมาถึงที่บ้านบาดแผลเกิดบวมมากจึงต้องไปหาหมอมารู้ภายหลังว่าคนถูกยิงเสียชีวิตแล้วเกิดความกังวลใจตลอดเวลาจึงเข้ามอบตัวกับตำรวจกองปราบสิบตำรวจตรีอนนท์ได้กล่าวอีกว่าที่ตนตัดสินใจเข้ามอบตัวเพราะยังอยากที่จะเป็นตำรวจอยู่เพราะทำงานด้วยดีมาตลอดไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยโดยที่พันตำรวจโทวิชัยสังประภัยนายเก่าของตนได้รับปากแล้วว่าจะช่วยเหลือแต่ตนยังหวัดหวาดจึงได้เข้ามอบตัวกับกองปราบพร้อมปืนพลตำรวจตรีวชิระทองวิเศษผู้บังคับการปราบปรามกล่าวว่าในเรื่องนี้ต้องยื่นคำร้องขึ้นมาจะได้เสนอให้ผู้บังคับบัญชาต่อไปส่วนในคดีนั้นได้ส่งตัวกลับไปยังท้องที่เกิดเหตุทางกองปราบเพียงสอบปากคำในเบื้องต้นเท่านั้นพลตำรวจโทโสพลวราชนนท์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เปิดเผยถึงการสอบสวนคดีนี้ว่าผู้ต้องหาที่ก่อคดีโหดครั้งนี้มีความประพฤติไม่ดีทางกองกำกับการสอบสวนนครบาลใต้จึงได้ส่งตัวคืนต้นสังกัดพันตำรวจโทวิชัยสังประภัยรู้ระแคะระคายจึงได้ให้มาติดต่อขอมอบตัวโดยเร็วในช่วงแรกสิบตำรวจตรีอนนท์ปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใดแต่เมื่อจำนนต่อหลักฐานจึงได้เข้ามอบตัวพันตำรวจโทวรวิทย์ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีว่าพนักงานพิสูจน์หลักฐานได้ชี้แจงว่าเป็นหัวกระสุนขนาด.38 หรือ 9 มม.แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นกระสุนปืนจากลูกโม่น่าจะเป็นกระสุนปืนชนิดออโตเมติกที่พบปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุอย่างไรก็ตามสิบตำรวจตรีอนนท์ก็เปิดปากยอมรับสารภาพในการก่อคดีโหดดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้บันทึกคำให้การพร้อมทั้งนำตัวไปทำแผนยังที่เกิดเหตุในวันที่ 20 มิถุนายน 2540 เวลา 15 นาฬิกาจากนั้นได้นำไปควบคุมตัวไว้ยังสน.วังทองหลางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป